ปลาร้าอาหารขึ้นชื่อของชาวอีสาน ทั้งเป็นอาหารและเครื่องปรุงที่อยู่คู่ครัวมาอย่างยาวนาน จากการพัฒนาและต่อยอดของคนบ้านๆ นำไปสู่ธุรกิจระดับชาติ จากจุดเล็กๆของการทำปลาร้าเพื่อบริโภคในครัวเรือน ของคุณพ่อสนั่น คุณแม่ทองสุขศรีโยธา ในปี สองพันห้าร้อยสิบ ได้ค่อยๆขยับขยายเติบโตสู่รุ่นลูก คุณพ่ออุทัย คุณแม่บุญล้ำปรีเรืองภายใต้การดำเนินการของบริษัทเพชรดำฟู้ดจำกัด จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส ภายใต้แบรนด์แม่บุญล้ำ
คุณแม่เราจะทำยังไงน้ำปลาร้าของเรา หรือปลาร้าของเราจะเข้าไปอยู่ในแต่ละครัวเรือน ก็เลยคุยกับลูกสาวว่าแล้วแต่คุณอ้อมคุณอ้อมจะทำยังไงคุณอ้อมก็เลยบอกว่าคุณแม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะทำน้ำปลาร้าน่ะให้มีออ ย. ถึงจะไปอยู่ในครัวเรือนแต่ละหลังได้ ก็เลยมอบให้น้องอ้อมนะคะเป็นผู้จัดการเรื่องน้ำปลาร้าตาแม่บุญล้ำนี่แหละค่ะ
แม่บุญล้ำ แบรนด์ของคนไทยที่ไม่ได้มีเพียงแนวคิดล้ำทันสมัย แต่ยังได้ส่งผ่านแนวคิดการทำธุรกิจ เพื่อความเป็นอยู่อันยั่งยืนของชุมชน สู่การปฏิบัติจริง มีความตั้งใจชัดเจน ที่จะผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยเน้นการจ้างแรงงานในชุมชน รวมถึงการรับซื้อวัตถุดิบปลาที่หาได้ในชุมชน สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้านในจังหวัดกาฬสินธุ์และเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกเจ้าแรกที่ได้รับเครื่องหมายออ ยอ มีการพัฒนาต่อเนื่องด้วยการผลิตแบบระบบปิดออโตเมชัน สร้างให้มีคุณภาพเท่าเทียมระดับสากล จนได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี จากกรมประมง ซึ่งเป็นมาตรฐานสินค้าส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศ อีกทั้งยังได้มาตรฐานฮาลาล เพื่อสร้างความมั่นใจในการบริโภคให้คนกลุ่มมุสลิมและก้าวหน้าสู่ตลาดต่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะการพัฒนาน้ำปลาร้านะคะก่อนอื่นเลยอะค่ะเราก็ต้องมาดูโรงงานนะคะว่าโรงงานเราได้รับรองมาตรฐานอะไรบ้างนะคะรวมถึงการพัฒนาสูตรของน้ำปลาร้าที่จะส่งต่อไปหาผู้บริโภครสชาติต่างๆค่ะเพื่อให้ทั้งปลอดภัยต่อผู้บริโภคมีความอร่อยนะคะแล้วเราก็จะสามารถที่จะพัฒนาทั้งสูตรทั้งแพคเกจจิ้งนะคะออกหาผู้บริโภคได้นะคะ
จากวิสัยทัศน์ที่อยากให้น้ำปลาร้าเป็นหนึ่งในเครื่องปรุงที่อยู่คู่ครัว เพื่อเพิ่มมิติความอร่อยของอาหาร จึงมุ่งมั่นสร้างสรรค์เมนูที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่อาหารอีสาน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนสามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้าน น้ำปลาร้าต้มสุกแม่บุญล้ำ จากของดีประจำจังหวัด สร้างรายได้อันยั่งยืนให้กับชาวบ้านในชุมชนโดยรอบ และพัฒนาคุณภาพสินค้าแบบยั่งยืนตามหลักสากลจนกลายเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกระดับประเทศ ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงาน